One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตามที่สัญญากันไว้นะคะ วันนี้ Light Nail Art Design นะคะ กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะตามสัญญาเลยที่จะมาสอนการทาสีเล็บเจลนะคะ ทายังไงให้สีติดทนนานนะคะ ไม่ต้องง้อที่ร้านเลยนะคะ อ่า วันนี้เราจะใช้นางแบบไม่ หานางแบบไม่ได้นะคะ วันนี้เราก็ใช้นิ้วของเรานี่เองนะคะ นิ้วยาวๆ นิ้วสั้นๆ ป้อมๆ นี่แหละค่ะ มา มาสอนทุกคนนะคะ ทำกันได้ง่ายๆค่ะ ไปลุยกันเลย ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ ใช้ตะไบนะคะ แต่งทรงเล็บตามที่เราชอบเลยค่ะ จะทรงเหลี่ยมทรง มนหรืออะไรก็ตามที่เราชอบเลยนะคะ เราก็ ใช้ตัวตะไบค่ะ ตะไบนะคะ หนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ตัวนี้นะคะ เราใช้ด้านที่เป็น หนึ่งร้อยนะคะ ในการตะไบนะคะ ตะไบ มุมเล็บตามทรงที่เราอยากได้เลยนะคะ ค่ะ หลังที่ หลังจากที่เราตะไบหน้า ทรงเล็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้บัฟค่ะ ในการตะไบหน้าเล็บไม่ให้หน้าเล็บของเรามันนะคะ เพื่อที่จะทำให้การทาสีเล็บเจลนะคะ อยู่ติดทนนานมากขึ้นนะคะ ตัวบัฟนะคะ เราใช้ฝั่งที่เป็นความละเอียด หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ในการบัฟนะคะ สังเกตดูอันไหน หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือด้านที่มีความละเอียดมากกว่านะคะ ลองจับดูมันจะมีสองด้านก็คือด้านที่มันหยาบแล้วก็ละเอียดนะคะ ใช้ด้านที่ละเอียดนะคะ ห้ามใช้ด้านหยาบเด็ด ขาดเลยนะคะ ไม่งั้นหน้าเล็บของเราไปแน่นอนค่ะ เล็บเราบางแน่นอน เพราะว่าบางครั้งนะคะที่ลูกค้าสังเกตดูว่า เอ๊ะ ทำไมทาสีเล็บเจลแล้วทำไมเล็บเราบางลงบางลง อ่า บางครั้งนะคะ เราไปเจอช่างที่แบบไม่ได้ดูว่า เอ๊ะ ฝั่งไหนก็ตะไบลูกค้าตะบี้ตะบัน ตะไบลูกค้าไปเลยนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนมาแบบมาเล่าสู่กันฟังอะนะคะ ว่าไปเจอร้านบางร้านโหตะไบจนหน้าเล็บเขาบางมากแบบร้อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากหน้าเล็บหนาๆนี่นะคะ ก็คือใช้ฝั่งละเอียดนะคะ ตะไบบัฟหน้าเล็บนะคะ เรามาบัฟหน้าเล็บกันเลย เพื่อที่จะให้หน้าเล็บของเรา ไม่มันนะคะ นี่ค่ะตัดเล็บไปเลยทุกเล็บเลยนะจ๊ะ ค่ะ หลังจากที่เราบัฟหน้าเล็บของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ที่ดันหนังนะคะ ดันหนัง ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นมากนะคะ ในการดันหนังนะคะ เพราะจะทำให้หน้าเล็บเราดูกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็การทาสีเจลจะดูสวยงามเรียบร้อยนะคะ เราก็ดันหนัง นะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆดันไปอย่างนี้เลยนะคะ ค่อยๆดันค่ะ ค่ะ ดันแบบนี้ค่ะ ทุกเล็บเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราดันหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้สำลีค่ะ สำลีไร้ขนนะคะ เช็ดแอลกอฮอล์ค่ะ เช็ดแอลกอฮอล์ เช็ดทำความสะอาดนะคะ พวกฝุ่นละออง พวกเศษเล็บ เศษฝุ่นที่เราตะไบออกมานะคะ เพื่อความเรียบร้อยนะคะ เช็ดไปเลยจ้า ทั้งห้าเล็บจ้า อ่า หลังจากเราเคลียร์หน้าเล็บเรียบร้อยนะคะ เคลียร์หน้าเล็บเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นจ้า หลังจากนั้นนะคะ เราก็ อ่า ลง กันเชื้อราค่ะ เราลงตัวนี้กันเลย ตัวนี้คือมีทั้งสอง option เลย ก็คือไล่ความชื้นแล้วก็กันเชื้อราในตัวเดียวกัน ทาตัวนี้ทีเดียวจบค่ะ ทาทุกเล็บเลยนะจ๊ะ สังเกตดูว่าหลังจากที่เราทา ตัว ไล่ความชื้นนะคะ หน้าเล็บเรานะคะ ก็จะ ดูค่ะ ดูไม่มันนะคะ ทาทุกเล็บเลยนะจ๊ะ แต่ตัวนี้ทาแล้วไม่ต้องอบนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราลงตัวกันเชื้อราไล่ความชื้นเรียบร้อยนะคะ ตัวต่อไปคือลงเบสกันค่ะ เบสเราลงบางๆนะคะ ทาให้ครบทุกนิ้วเลยนะคะ เสร็จแล้วก็อบ สามสิบ วินาทีค่ะ อ่า เวลาทานะคะ บอกเทคนิคนะคะ ลูกค้าปาดอย่างนี้นะคะ ปาดเพื่อที่จะ น้ำยาจะได้ไม่ต้องขึ้นมาเยอะนะคะ ปาดเสร็จนะจ๊ะ ทาให้ชิด ชิดขอบเล็บมากที่จะ น้ำยาจะได้ไม่ต้องขึ้นมาเยอะนะคะ ปาดเสร็จนะจ๊ะ ทาให้ชิด ชิดขอบเล็บมากที่สุดเลยนะคะ นี่นะคะ อย่าลืมนะคะ การทาสีเล็บเจลทุกครั้งนะคะ อย่าลืม ปิดหน้าเล็บทุกครั้งนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราลงเบสนะคะ แล้วก็เราอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการลงสีค่ะ จึ๊ดจึ๊ด โอเค เราเลือกเป็นสีนะคะ ก่อนที่จะทาสีทุกครั้งนะคะ เราต้อง คือเราไม่เขย่านะคะ แต่เราใช้วิธีการแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้สี เข้ากันนะคะ ไม่ตกตะกอนนะคะ แต่ถ้าเราเขย่ามันอาจจะเป็นฟองได้ค่ะ ใช้วิธีการหมุนอย่างนี้ นะคะ ก่อนที่จะทา โอเคค่ะ หลังจากลงเบสเรียบร้อยแล้ว เรามาทาสีเล็บกันเลยค่ะ การทาสีนะคะ ได้สีมาอย่างนี้ปาดข้างนะคะ ปาดข้าง สองข้างนะคะ แล้วก็ตักสีขึ้นมา นี่นะคะ นี่ค่ะ เวลาทานะคะ ทาให้ชิดขอบเล็บมากที่สุดนะคะ จะเห็นไหมเอ่ย จะไม่เห็น ชิดขอบเล็บมากที่สุดนะคะ ถ้าจะทำให้เล็บออกมาสวยนะคะ แล้วก็อย่าลืมปิดหน้าเล็บค่ะ ทุกครั้งค่ะ ทาบางๆนะคะ ไม่ต้องทาหนานะคะ ทาสีเจล การที่ทาหนานะคะ แล้วพอไปอบนะคะ ถ้าหนาเกินไปนะคะ เล็บเราก็จะย่นนะคะ ทาบางๆแค่นี้พอค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้สีเจลอยู่ไม่ทนนะคะ บางครั้งคือการทาสีเจล ที่หนาเกินไปนะคะ อบแล้วไม่แห้ง ทำให้สีย่นนะคะ ทาทุกเล็บเลยจ้า ง่ายมากเห็นไหมคะ การทาสีเจล ทุกคนก็ทาได้เพียงแค่มีอุปกรณ์ ในการทาแค่นั้นเอง เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาสอนการต่อเล็บ ติด พี วี ซี กันนะคะ สำหรับสาวๆคนไหนที่เล็บสั้น แต่ว่าอยากจะ ได้เล็บยาวทันใจนะ เดี๋ยวเราจะมาสอนเทคนิคกันง่ายเหมือนกันค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ทาสีเล็บให้ครบทั้งห้าเล็บนะคะ แล้วก็เข้าอบค่ะ ค่ะ หลังจากทาเสร็จนะคะ เราก็เข้าเครื่องอบจ้า สามสิบวินาทีจ้า ง่ายไหมคะ ง่ายมากเนาะ ทาสีเจล ไม่ได้ยากเลยทุกคน ระหว่างอบนะคะ ไม่ร้อนเลยทุกคน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค อันนี้เราก็ทาครั้งแรกนะคะ นี่รอบแรกทาสีแบบซอฟต์ๆนะคะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะจ๊ะ โอเคค่ะ เรามาทาสี อีกรอบนึงนะคะ ทาทับอีกรอบนึงรอบที่สอง แล้วก็อบเหมือนเดิมค่ะ จ้า หลังจากที่เราทาสีเล็บนะคะ สองรอบแล้วนะคะ สีจะเห็นหรือเปล่า เพราะว่าใช้สีแบบสีโทนนูดๆนะคะ อาจจะไม่ชัดมากนะคะ นี่นะคะ อ่า ทาสีไปสองรอบแล้วอบเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะลงท็อปค่ะ ลงท็อปเคลือบเก็บความ มาเก็บความเรียบร้อยของเล็บนะคะ บางคนถามว่า เอ๊ะ ถ้าหนูไม่ลง top ได้ไหมพี่ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าทาสีเจลนะคะ top เป็นตัวเก็บนะคะ ไม่งั้นก็คือสีจะแบบดูแบบไม่แห้งเหนียวๆนะคะ ต้องใช้ top นะคะ ทาอีกรอบนึงแล้วก็อบนะคะ ทุกคน หลังจากที่เรา ลง top นะคะ แล้วก็อบเรียบร้อยนะคะ ดูเล็บของเรานะคะ จากที่ไม่มีสีสันนะคะ ก็มีสีสันขึ้นมานะคะ ดูดูสวยงามขึ้นมาทันทีเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นไงคะ การทาสีเล็บเจลง่ายมากนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆลง top เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่า นี่นะคะ ดูสี สีเล็บของเราจะ เห็นไหมคะ ไม่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ย่นนะคะ ไม่ย่น ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆลงเสร็จแล้วมีตัวบำรุงนะคะ เราก็บำรุงจมูกเล็บ จะได้ไม่แห้งนะคะ เราก็ทาบำรุงไปได้เลย นี่ค่ะ ก็ทาบำรุงขอบเล็บนะคะ โอ้โห จากเล็บที่ดูแบบว่า อื้อหือ ไม่อยาก <laughs> พูดไม่ถูก อ่ะนะคะ นี่นะคะ ก็แบบ เอ้ย ดูดีขึ้นนะคะ โอ้โห ง่ายมากนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ การทาสีเล็บเจล ง่ายมาก ง่ายๆ ใช้ขั้นตอนแค่นี้เองนะคะ แล้วก็มีเล็บสวยๆอย่างนี้แล้ว เพื่อนๆอาจจะงงว่า เอ๊ะ แล้วทาไปแล้ว แล้วถ้าจะเอาออก จะออกยังไง อ่า เรามีคลิปหน้านะคะ เดี๋ยว อี พี ที่สามนะคะ เราจะมีมาสอนการเอาสีเล็บเจลออกนะคะ ขั้นตอนง่ายๆ ซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะ ทุกคนสามารถซื้อได้ทาง Shopee Lazada สั่งได้เลย ถามว่า เอ๊ะ พี่แล้วร้านไหนจะโอเค ดูรีวิวได้เลยนะคะ รีวิวว่าร้านไหนโอเค ได้ดาว ร้านไหนส่งเร็วนะคะ เพราะว่า เอ่อ ทางร้านก็สั่งผ่านทางออนไลน์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีร้านให้เลือกเยอะ แล้วก็ เอ่อ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ที่ เอ่อ สั่งไปแล้วของจะไม่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปดูรีวิวเลยร้านไหนที่แบบโอเค คนสั่งเยอะ คอมเมนต์ดีๆนะคะ สั่งได้หมดเลยนะคะ สั่งวันนี้เผลอๆแบบพรุ่งนี้ก็ได้เลยนะคะ ขอจบการคลิปการสอนการทาสีเล็บเจลไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ ติดตามชมคลิปหน้าการล้างเล็บค่ะ สวัสดีค่ะ